นะคะ วันนี้ไม่มี ในส่วนของตอบคำถามหรือว่า <coughs> ปฏิบัตินะคะท้ายคาบนะคะ เราจะปฏิบัติไปพร้อมกันเลยนะคะ ในระหว่างที่เรียนนะคะ สักครู่นะคะครูขอเอาน้ำแป๊บนึง โอเค ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็การเคาะจังหวะนะคะ การเคาะจังหวะก็คือการตบมือนั่นแหละค่ะ ตบมือตามจังหวะ สังเกตไหมบางคนตบมือค่อมจังหวะอย่างเงี้ยก็คือเราตบมือไม่ ลงกับจังหวะของเพลงนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกกัน นะคะ ฝึกกันในคาบไปเลยนะคะ มาดูกันก่อน การร้องเพลงคืออะไร นะคะ การร้องเพลง <coughs> เป็นกิจกรรมนะคะ สร้างสรรค์ทางดนตรีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทำได้นะคะ และก็ต้องฝึกฝนอย่างถูกต้องสม่ำเสมอ นะคะ จึงจะร้องเพลงได้ไพเราะนะคะ ขั้นตอนในการฝึกร้องเพลงนะคะ การขับร้องเนี่ยเองนะคะ อย่างแรกเลยต้อง คนจะร้องเพลงเก่งเนี่ยนะคะ ต้องฝึกฟังเพลงบ่อยๆนะคะ อยากร้องเพลงไหนได้ก็ต้องฟังเพลงนั้นบ่อยๆนะคะ ฟังซ้ำๆย้ำๆหลายๆครั้งเราจะจำจังหวะ จะจำเนื้อเพลงได้นะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือเคาะจังหวะให้ตรงตามเพลง ก็คือตบมือให้ตรงกับจังหวะของเพลงนะคะ ต่อมาก็คืออ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องนะคะ อ่านเนื้อเพลงให้ถูกต้องก็จะทำให้เราเนี่ยร้องเพลงได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อมาหลังจากอ่านเนื้อเพลงได้แล้วนะคะก็ต้อง
ครูครับครูครับ
ค่ะ
ครูเขียนอันนี้ครู ดู อันนี้ครูเอามาไหมครับเนี่ย อันนี้
อ๋อไม่ต้องจดค่ะ ไม่ต้องจดลูก
โอเคครับ
ไม่ต้องจดค่ะ โอเคค่ะ ดูอย่างเดียวลูกนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปฏิบัติพร้อมกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ หลังจากอ่านเนื้อร้องเพลงได้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการฝึกร้องเพลงนะคะ โดยไม่เปิดเพลงก่อนนะคะ ยังไม่เข้าจังหวะเพลงก็คือฝึกร้องเองก่อนนะคะ ถ้าเราจำจังหวะได้เราจะร้องได้ถูกต้องนะคะ หลังจากเราฝึกร้องโดยไม่เปิดเพลงได้แล้วนะคะ เราค่อยร้องเพลงตาม เพลงที่เปิดตามจังหวะที่เปิดนะคะ อันนี้คือขั้นตอนของการฝึกร้องเพลงนะคะ ขั้นเบื้องต้นก่อนนะลูก นะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าอยากร้องเพลงให้เพราะล่ะคะ ร้องเพลงให้ไพเราะเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องร้องให้ถูกจังหวะถูกทำนอง นะคะ ร้องให้ถูกจังหวะถูกทำนองใช่ไหมคะเรามีการฝึกขั้นพื้นฐานเบื้องต้นอย่างเมื่อกี้มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเรามาฝึกร้องให้ถูกจังหวะถูกตามทำนองนะคะ ออกเสียงเนื้อร้องให้ชัดเจน พยัญชนะออกเสียงให้ชัด รอเรือลอลิงควบกล้ำให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ต่อมาที่ต้องฝึกคือ ร้องให้ถูก วรรคตอนนะคะของเพลงนะคะ ถ้าร้องไม่ถูกวรรคตอนก็จะทำให้ ความหมายของเพลงเพี้ยนไปได้นะคะ หรือว่าทำให้เพลงเนี่ยขาดความไพเราะไปได้นะคะ และสุดท้ายที่สุดคนที่เป็นนักร้องต้องมีก็คือในเรื่องของการแสดงสีหน้าท่าทางให้เข้ากับความหมายของเพลงเพลงนั้น นะคะ ต้องแสดงให้เหมาะสมกับจังหวะและทำนองของเพลงด้วยนะคะ เช่นสมมุติว่ามันเป็นเพลงเศร้า แต่หนูไปทำหน้ายิ้ม ดีใจนะคะ มีความสุขอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เข้ากันกับเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของบทเพลงนะคะ ก็มีส่วนสำคัญในการร้องเพลงให้ไพเราะนะคะ มาดูในส่วนของที่เราจะมาฝึกปฏิบัติในวันนี้กันไปด้วยเลยนะคะ มันเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เราจะร้องเพลงได้ถูกต้องด้วยนะลูกก็คือการเคาะจังหวะ หรือว่าการตบมือให้ลงตามจังหวะนั่นเองนะคะ จังหวะคืออะไร <coughs> จังหวะคือ <coughs> ขอโทษค่ะ จังหวะเป็นพื้นฐานของชีวิตของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ ของคนทุกคนอยู่แล้วนะคะ เราจะพบว่าชีวิตเราเนี่ย มันเป็นไปตามวัฏจักร มันจะมีกลางวันกลางคืน มีฤดูกาล เด็กๆอ่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งจังหวะที่อยู่กับตัวเราเลย เด็กๆลองเอามือขวาอ่ะ ขอดูมือขวาหน่อยค่ะ เอามือขวานะคะ แตะที่อกข้างซ้าย ตรงนี้คือหัวใจ เด็กๆลองแตะดูสิ รู้สึกตึกๆไหม จังหวะที่อยู่กับเราตลอดเวลาก็คือจังหวะหัวใจ จังหวะชีพจรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> รู้สึกไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้คือจังหวะหัวใจนะคะ ทุกคนเนี่ยมีจังหวะมาตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นในการร้องเพลง ในการเคลื่อนไหว การเต้นประกอบเพลงต่างๆเนี่ยต้องทำให้เป็นไปตามจังหวะ นะคะ เพื่อให้การแสดงเนี่ยมีความ สอดคล้องกันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน การทำงานของหัวใจเราก็สอดคล้องกันกับร่างกาย ทำไมครูถึงให้ลองจับหัวใจ เพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ ชีพจรหรือว่าหัวใจเราเต้นปกติใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราวิ่งอยู่หรือเราออกกำลังกายอยู่ กระโดดอยู่ อย่างเงี้ยนะคะ หัวใจเราก็จะเต้นเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราเป็นผู้ร้องเพลงหรือว่า เราเป็นนักแสดงที่ต้องเต้นต้องแสดงประกอบเพลงเนี่ยค่ะ เราต้องทำทุกอย่างให้เป็นไปตามจังหวะนะคะ จังหวะเป็นสิ่งสำคัญนะ ที่จะทำให้การแสดงหนึ่งการแสดงเนี่ย ผู้แสดงทุกคนสามารถแสดงได้อย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะนำเข้าสู่สื่อวิดีทัศน์อันนี้นะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆปฏิบัติตามไปพร้อมกันในสื่อนี้เลยนะคะพร้อมแล้วไปดูกันนะครูนะคะ วันนี้ครูมีจังหวะมาให้ดู ดูซิมีจังหวะอะไรบ้าง
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
สักครู่นะคะ สักครู่ลูกอ๋อ โอเค แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูขอแชร์ใหม่
ครูครับครูปรางครับเป็นไม่ได้ยินเสียงครับ
สักครู่นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูขอแชร์ใหม่นะ แป๊บนึงนะคะ
ครับไม่ได้ยินเสียงครับ
ค่ะผมก็ยังไม่ได้ยิน
ค่ะค่ะ แป๊บนึงนะลูก ครูกดแชร์ใหม่แล้วค่ะ แป๊บนึงนะ
กลอง
น่าจะเป็นที่เครื่องครูเอง
ของเครื่องดนตรีไทยนะคะ เป็นตัวประ
โอเค แป๊บนึงนะคะ
ได้ยินแล้วครับ ผมได้ยินแล้วครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สักครู่นะคะ
อันนี้ผมเคยดูนะคะ
ครูครับมีคนเขียนหน้าจอ
ค่ะ โอเค แป๊บนึงนะ ครูจะลบให้ แต่ว่ามันลบไม่ออก แป๊บนึงนะคะ
อบจังหวะในจังหวะเพลง
<coughs> สักครู่นะคะ
คะวันนี้นะคะคุณตาลก็จะมาสอนให้เด็กๆเพลงนะคะ
ครูขอเบาเสียง
มีความสำคัญอย่างมากเลย สามารถของแต่ละบทเพลง เด็กๆเนี่ยชอบฟังเพลง ถ้าเราเหงาเปล่าเปลี่ยวนะคะ หรือว่า
ครูครับหน้าจอผมค้างครับ
ยังไง
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ แป๊บนึงนะลูก
ค่ะ
มาดูกัน
อันนี้คือตัวอย่าง
เครื่องดนตรีที่ใช้ในการ
นะคะ
ครูครับมันเสียงเบา
ให้จังหวะนะคะ อันนี้คือเครื่องดนตรีที่ใช้ในการให้จังหวะนะคะ ฟังอธิบายก่อนนะลูก
เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะเด็กๆเห็นไหมลูก ก็จะมีทั้งเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลเลยนะคะ
เสียงเบานิด
อันนี้ก็เป็นกลองนะคะ
นะคะ
ที่คุณตาวงกลม เป็นกลองของเครื่องดนตรีไทยนะคะ เป็นตัวประกอบจังหวะในจังหวะเพลงไทย
เสียงเบานิดนึงอะค่ะ
อันด้านขวามือนะคะ สองอันนี้นะคะ ก็เป็นกลองชุดเหมือนกันนะคะ เป็นเพลงใช้ประกอบกับเพลงในดนตรีสากลนะคะ จังหวะสากล ทีนี้เราดูนะคะ จังหวะไทยกับสากลเป็นยังไง จังหวะเพลงสากลนะคะ จังหวะเพลงสากลก็คือจังหวะมาร์ชนะคะ จะเป็นครูตาลจะให้เด็กๆรู้จักจังหวะมาร์ช จังหวะมาร์ชมีจังหวะที่เร้าใจหนักแน่น มีความพร้อมเพรียง ใช้สำหรับเดินแถวหรือว่าการเดินสวนสนามในพิธีต่างๆ เห็นรูปไหมคะ ที่ทหารเขาใช้เดินนะคะ เขาก็จะมีจังหวะ ในใจกันนะคะ จังหวะที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เรียกว่าจังหวะมาร์ชนะคะ สัญลักษณ์เด็กๆเห็นสัญลักษณ์ไหมลูก สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกนี้นะคะ ใช้แทนการปรบมือ ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นบวก แปลว่าเราต้อง ปรบมือนะคะ ดูข้างล่างนะคะ ข้างล่างเป็นจังหวะมาร์ชอ่านว่าแตรกนะคะ แตรก บวก แตรก บวก แตรก บวก ตาราแรกแตรกนะคะ แตรกบวกคืออะไร ก็แตกแล้วก็ปรบมือลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ แตรกบวก แตรกบวก แตก บวก ตาราแรกแตรกนะคะ ก็คือแตกปรบมือ แตรกปรบมือ แตกปรบมือ แปลว่าตบมือกี่ครั้งคะ3 ครั้งนะคะ มีเครื่องหมายบวก3บวกนี่นะ
เด็กๆนึกออกใช่ไหมคะ เหมือนเวลาตอนเช้าที่เราเดินแถวขึ้นห้องเรียนนะคะ เวลาพี่ๆเขาตีกลองอะค่ะ เสียง แต๊กเนี่ยก็คือเสียงกลอง snare ใช่ไหมลูก ที่พวกหนูชอบเรียกว่ากลองแต๊กใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องหมายบวกคือกลองใหญ่ เพราะฉะนั้นพอพี่ที่เขาตีกลอง snare ตีใช่ไหมคะ ก็จะสลับกันตีกับกลองใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราตบมือเนี่ย เราจะตบมือจังหวะเดียวกันกับกลองใหญ่นะคะ ให้สังเกตนะลูก
เด็กๆอย่าพูดตันทำให้
ดูต่อนะคะ
เห็น ทำเป็นเครื่องหมายให้เห็นชัดเจนหน่อย พอไปพร้อมๆกันนะคะ จังหวะอะไรนะ จังหวะมาร์ชนั่นเองนะคะ แตรก ตบ แตก ตบ แตรก ตบ ตาราแรก แตรกนะคะนี่เรียกว่าจังหวะมาร์ชมาดูต่อไปนะคะลูก จังหวะแบบอินเดียแดงนะคะ ดูในรูปเห็นไหมเขาแต่งตัวเหมือนชนเผ่าหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าชาวอินเดียแดงเนี่ยมีจังหวะการเต้นที่สนุกสนานเร้าใจ ลักษณะของจังหวะอินเดียแดงจะมีความหนักและก็ความเบาของจังหวะเหมือนเราพูดหนักกับพูดเบา นะคะ มี เหมือนเดิม ถ้าสัญลักษณ์บวกให้เราปรบมือแบบดังๆแต่ถ้าสัญลักษณ์ลบให้เราปรบมือเบาๆนะคะ ตึง ตึง ตึง
เด็กๆลองทำตามได้เลยนะ
นะคะ ตบมือเบาๆก่อนนะ ตึง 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 ตึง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  นี่คือจังหวะอินเดียแดงนะคะเด็กๆลองฝึกทำนะคะทำง่ายๆที่บ้านได้เลยไม่ยาก ต่อไปนะคะในจังหวะเพลงไทยจังหวะเพลงไทยคือเพลงที่ขับร้องโดยมีจังหวะและการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทยจังหวะของเพลงไทยมีอยู่3จังหวะดังนี้นะคะ เด็กๆดูในกรอบแรกนี่นะคะกรอบนี้นะคะ จังหวะ
จำได้ไหมเอ่ยเรื่องจังหวะเพลงไทย
ชั้น ช้าที่สุดนะคะเด็กๆเห็นไหมว่าในตารางจะมีตัว สัญลักษณ์นะคะ ห่างๆกันไม่ชิดกันนะคะแปลว่า ช้าที่สุดนะคะ ชิง ฉับ ชิง ฉับเห็นไหมคะจังหวะจะช้าไม่เร็วนะคะต่อไปกรอบสีเขียวค่ะจังหวะ2ชั้นนะคะจังหวะ2ชั้นคือจังหวะที่มีปานกลางอัตราจังหวะปานกลางนะคะ ช่องละ1จังหวะเห็นไหมลูก ทุกช่องจะมีจังหวะแต่มีแค่1นะคะ ชิงฉับ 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 นะคะเป็นจังหวะที่ปานกลางไม่เร็วและก็ไม่ช้าสุดท้ายจังหวะชั้นเดียวนะคะจังหวะชั้นเดียวคือจังหวะที่เร็วที่สุดเป็นอัตราจังหวะที่เร็วที่สุดใน1ห้องมี2จังหวะเด็กๆเห็นไหมคะ1ห้องก็คือ1กรอบเนี่ยมี2จังหวะชิงฉับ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 เห็นไหมคะว่าเป็นจังหวะที่เร็วช้าสุดของจังหวะเพลงไทยคือ3ชั้นปานกลางคือ2ชั้นและเร็วก็คือชั้นเดียวนะคะต่อไปเราจะไปฝึก ร้องเพลงประกอบจังหวะกันเพลงนี้เป็นเพลงง่ายๆเลยเพลงเป็ดอาบน้ำใช่ไหมคะเด็กๆร้องเป็น
เพลงนี้เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเพลงเป็ดไงนะคะเป็ดอาบน้ำไงเดี๋ยวมาลอง
กาบกาบกาบ อาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู
ฝึกกันนะคะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา ทีนี้เด็กๆดูนะคะ
เราจะปรบมือตอนร้องคำที่มีเครื่องหมายบวกเห็นไหมลูกมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะฝึกไปพร้อมๆกันนะคะร้องคำที่มีเครื่องหมายบวกเราจะปรบมือนะคะเด็กๆลองดูนะ
สัญลักษณ์บวกทำไมนะครูตาลสอนไปแล้วเราไว้ปรบมือใช่ไหมคะ มีคำว่ากาบ3กาบใช่ไหมแต่ว่าปรบมือ4ครั้งแปลว่าเมื่อร้องคำที่3เสร็จเราก็อย่าลืมปรบมือตรงนี้นะเห็นไหมอย่าลืมนะคะ ครูตาลจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ กาบกาบกาบ เห็นไหมคะครูตาลปรบอันที่สุดท้ายที่ครูตาลวงกลมไว้แต่ว่าไม่ต้องร้องออกมา อีกรอบหนึ่งนะคะ กาบกาบกาบ แบบนี้นะคะเด็กๆลองฝึกดูเดี๋ยวทีนี้ครูตาลจะร้องทั้งเพลงและปรบมือทั้งเพลงนะคะนอกจากจะมีการตบปรบมือแบบที่ไม่ร้องตรงนี้แล้วเดี๋ยวครูตาลจะวง ไว้ให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็มีอีก นะคะเราจะตบมือแบบไม่ต้องร้องตรงนี้นะคะเป็นจังหวะที่ ไม่ต้องร้องแต่ว่ายังคงปรบมืออยู่นะคะ นี่ที่ครูตาลวงอย่าลืมปรบนะ ไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยเด็กๆลองไปฝึกร้องแล้วก็ปรบมือตามจังหวะเพลงนะคะเดี๋ยวถ้าเราเปิดเทอมมานะคะเปิดมาโรงเรียนเมื่อไร
นะคะ อันนี้เด็กๆจะได้ฝึกร้องแล้วก็ปรบมือไปพร้อมๆกันกับเพลงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองฝึกดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าโรงเรียนเปิดได้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยมาฝึกปฏิบัติกันในห้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดูนะลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่นะคะเด็กๆลองฝึกดูเดี๋ยวทีนี้ครูตาลจะร้องทั้งเพลงและปรบมือทั้งเพลงนะคะนอกจากจะมีการตบปรบมือแบบที่ไม่ร้องตรงนี้แล้วเดี๋ยวครูตาลจะวง
ฝึกไปพร้อมกันนะลูก
ให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็มีอีก นะคะเราจะตบมือแบบไม่ต้องร้องตรงนี้นะคะเป็นจังหวะที่ ไม่ต้องร้องแต่ว่ายังคงปรบมืออยู่นะคะ นี่ที่ครูตาลวงอย่าลืมปรบนะ ไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยเด็กๆลองไปฝึกร้อง
โอเค สักครู่นะคะ หน้าจอขึ้นมาอีก โอเคอ่ะที่เราเรียนไปนะคะ ที่เราลองดูวิธีการฝึกร้องเพลง ฝึกปรบมือให้ตรงจังหวะ วันนี้เด็กๆมีคำถามไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอเค
ไม่คำสอบ
ถ้าไม่มีคำถามแล้ว เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆไปพักผ่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มีใคไม่ทันเอ่ย ไม่ทันเช็คชื่อไหมคะ สวัสดีค่ะใครไม่ทันเช็คชื่อรอครูก่อนนะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ปล่อยแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ครูปังปล่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
ปล่อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบาย
สวัสดีค่ะ
แล้วมาเจียบขาจับนี่บ๊ายบาย
มีใครไม่ทันเช็คชื่อไหมลูก โอเคค่ะ งั้นบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ